ครับ เมื่อเช้านี้พาไปดูท้ายไร่ ตอนเย็นนี่มาดูตรง หน้าไร่มั่งครับ นี่เป็นไร่ข้าวโพดนะไม่ใช่ของผมหรอก แต่ผมคุมอยู่เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านผม <laughs> ดูวิวดูวิวดูวิว อยู่นี่เนี่ยบนเขาบนเขา นี่จากถนน ปากทางเข้านะครับ600 เมตรก็จะถึงบ้าน เดี๋ยวผมจะพาไปดูมะขามแปลก อยู่หน้าบ้านผม <laughs> ไม่มีคนเคยเห็นหรอก <laughs> จะงงมากๆเลยอ่ะ ต้นสะเดานะ หน้าบ้าน เนี่ยเห็นต้นมะขามไหม ท่านว่ามีลูกไหม มะขามมันมีลูกไหม เดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มมหัศจรรย์ อันนี้ประตูเข้าบ้านนะ นี่มาปิดประตูก็เลยมาทำคลิปด้วย เข้าเรื่องมะขามประหลาด ประตูเนี่ยเขียนว่าห้ามเข้า ก่อนได้รับอนุญาตก็คือถ้าผมไม่มาเปิดตรงนั้นก็เข้าไม่ได้นะครับตอนนี้มันปิดอยู่มันเข้าไม่ได้ ดูต้นนี้นะ มันก็ต้นเดียวกันนะมันไม่มีสองต้นนะ เห็นไหมครับต้นเดียว มันไม่ใช่สองต้น แต่เรามองขึ้นไปนี่บนต้นนี่ นี่ฝั่งถนนฝั่งข้างนอกบ้าน คุณว่ามันมีลูกไหม ไม่มีอ่ะ ได้ออกมาแล้ว ถ่ายภูด่างซะหน่อยที่มันขึ้นกับต้นสะเดาเนี่ย งามมากๆเลยครับ ฝั่งถนนเนี่ย มันไม่มีลูก แต่ลองมองเข้าไปในฝั่งในบ้านผม อ่ะ พอในข้ามเข้าไปในรั้วเนี่ย มันจะเห็นมะขามผมออกลูก มีลูกเต็มเลย เป็นไง เดี๋ยวจะว่าโม้ เดี๋ยวผมไปพาไปดูใกล้ๆเลย มะขามกระดาน เนี่ยครับ อ้าวคุณว่าแปลกไหม <laughs> เพื่อนๆว่าแปลกไหม เนี่ยดูสิเนี่ยต้นเดียวกันอะ แต่ฝั่งอีกฝั่งที่ถนนไม่ยอมเป็นลูกอะไม่มาเป็นลูกอยู่ในฝั่งที่อยู่ในบ้าน นะ แปลกไหม มะขามผมอ่ะ มันขี้เหนียวจริงๆไงนะมันไม่กลัวคนอื่นกินของมันนะมันให้แต่เจ้าของบ้านกินนะแต่ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในรั้วบ้านเรานะ อยู่นอกอยู่เขตถนนหลวงนู่น มาเชียวพอมาถ่ายรูปเนี่ย เห็นไหม บริวาร แล้วก็ไม่ต้องวิ่งออกไปถนนละรถทับเอาล่ะ ชอบกล้องอย่างนี้ชอบกล้อง ดู รถ ATV เนี่ยเขาชอบอยู่ละ ดูเขามะขามกระดาน ลูกมันเริ่มเลยนะ เห็นไหม เนี่ย มันเริ่มเลย นางโอวัลติน ดูพวกนั้นพวกนั้นพวกนั้น นั่นแหละ ชอบกล้องชอบกล้อง มองไปฝั่งถนนนั่น ไม่มีลูกหรอกมีแต่อยู่ในฝั่งบ้านผมนี่แหละ มะขามค้ำมะขามคูณนะ <laughs> นะ ดู ดกด้วยมะขามกระดาน ที่นอนของแมว สระเนี่ยแต่ก่อนนี้ผมเลี้ยงปลาเลยปลาดุกเนี่ยผมเรียกปลาดุกมาหาผมได้นะ แต่ทีนี้มันตายแล้วมันหลายปีแล้ว ดกมากห้อยระยะเลยเห็นไหม อ่ะคลิปนี้แค่นี้นะครับ เนี่ยละ ผู้ถ่ายผู้กำกับ คนเดียวกันนะครับ เดี๋ยวปีหน้า ใครจะจองนะกลางเต็นท์นะ ที่กลางเต็นท์เยอะนะบ้านธรรมศิลาแต่จองปีนี้ได้พักปีหน้านะ ไม่ใช่คนเต็มนะผมไม่ได้เปิด <laughs> โอ้สวัสดีครับ